จะมาละเอียดยังไงมาอย่างแบบไหน เมื่อเรารู้แล้วก็เอาปัญญาที่อยู่ในปัญญาเนี่ยไปตีอ๋อมาละเอียดก็เรารู้ทันมัน กรรมของกูถ้าไม่ทำไม่มาแน่พระพุทธเจ้าบอกไว้มันอยู่ที่จิตเนี่ยเป็นกฎของธรรมชาติ เพราะว่าร่างกายตายเผาไปแต่ที่เราทำเลวทำชั่วไว้มันอยู่ที่จิตยังไม่สะสางหมดก็ต้องอโหสิกรรมสิกรรมไปทำไปจนกรรมเราจนว่าเราหมดไปเหมือนเราไม่ยินดียินร้ายจนมาถึงตรงนี้ ก็ได้หมดปล่อยลงไปนี่หนูทำแบบนี้นะ จะไม่ไปยินดียินร้ายเสียใจก็จะไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสียใจรู้ว่าเศร้าก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา บอกเหมือนคุณแม่บอกกันไง ไม่เสวยเศร้าก็ไม่เสวยไม่ทุกข์กับมึง รับยอมรับก่อน พอยอมรับปุ๊บมันเหลือเชื่อ จิตลงปุ๊บเลยเมื่อก่อนมันไม่ยอมมันต่อต้าน เกิดพยาบาทขึ้นมาอีกเลย พอแม่สอนปุ๊บหนูเข้าใจแต่นี้หนูสบายเลยแม่ ไม่ทุกข์แล้วหนูทันมันแล้วต้องแต่ท่านต้องมีสติอย่าเผลอกับมันเผลอไม่ได้ประมาทไม่ได้เลย มันคมอีกจะประมาทกิเลสนี่มันขี่คออีกไหมไม่ให้มันขี่คอเลยต้องมีสติอยู่ มันจะมาเศร้าใจยังไงน้อยใจยังไง ต้องรู้ทันหมดเลย
จ้า โมทนาบุญ จ้า โมทนาบุญนะลูกนะเพราะว่า มันได้แต่บอกกันมันทำให้กันไม่ได้จริงๆจ้ะ แล้วก็ถ้าเผื่อใครจะทำแล้วจะมากะเกณฑ์ ว่านานเท่านั้นนานเท่านี้ไม่มันช้าเส้นทางนี้ รู้เป็นรู้กี่ปีกี่เดือนก็ว่าไปทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจะนานถ้าเราตั้งใจทำงานอย่างที่แม่บอกว่าแม่เคยอุปมาอุปไมยให้ฟังที่ว่าเมื่อกี้ว่า เหมือนเราไปทำงานให้บริษัทเนี่ย ถ้าทำไมเราต้องไปทำปั๊บมึงจะคอยทวงสตังค์มึงจะคอยจะเบิกสตังค์แต่ว่าบริษัทเขา ตกลงกันเป็นเดือน ถ้ายังไม่ครบเดือนเราจะมาคอยทวงสตังค์จะขอจะยุ่งแต่สตังค์เขา ก็พิจารณาแล้วเขาหมั่นไส้เขาก็โมโหเขาก็แบบว่าเขาก็เหมือนว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะเขาก็เลยไม่ให้ ไม่เอาใจใส่ไม่พอใจ กับจิตกับพนักงานแบบนี้อย่างนี้ค่ะ เนี่ยแม่ก็เลยสงเคราะห์เขาที่ว่าถ้าเราทำเราอย่าไปคาดหมายแบบนี้เนี่ยอย่าไปกำหนดเวลา ขออย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาทำเจ้านายเขาเห็นเจ้าของบริษัทเขาไม่เก่งจริงเขาไม่มาเป็นเจ้าของบริษัทหรอก แม่ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าถ้าไม่ใช่ท่านไม่เก่งจริงท่านไม่มีสัญญาณรู้ทั่วโลกจริงท่านไม่มาเป็นตรัสรู้พระพุทธเจ้าหรอกนั่นก็เหมือนกันท่านก็เหมือนเจ้าของโรงงาน ถ้ามึงทำมึงตั้งหน้าตั้งตาทำกูเห็นอยู่อ่ะแล้วทำไมกูจะไม่ให้สิ่งที่มึงต้องการล่ะแต่นี้มึงทำมึงจ้องแต่จะมาเบิกตังค์เบิกตังค์มึงจ้องแต่จะว่าเมื่อไหร่จะให้ออกจากงานเมื่อไหร่จะให้พักงานมึงจ้องแต่จะเอารางวัล อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติถ้าไปจ่อว่าโอ้ยไม่เอาหรอกสายนี้โอ้ยไม่เอาหรอกแบบนี้ช้าเกิน ไม่รู้กี่ปีกี่เดือน ก็แม่ถึงได้อธิบายเมื่อกี้ว่า อย่าไปกำหนดอย่าไปคาดหมายอย่าไปคาดการเวลาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรามีของเก่าหรือไม่มีถ้าไม่มีมันก็อาจจะนานหน่อยแต่นานหน่อยก็ยังดีกว่าเราเสียเวลาวนไปเดี๋ยวโดดไปเอาแนวนั้นเดี๋ยวก็โดดไปเอาแนวนั้นเดี๋ยวก็โดดไปอันนี้โดดอยู่ตั้งหลายสิบปีก็ยังโดดได้ จ้ะยังโดดได้แล้วนับรวมกันแล้วเป็น10 ปีด้วยหรือ 6-7 ปีด้วยยังไม่เริ่มยังไม่มีที่เริ่มต้นแต่อันนี้นะ อันนี้ยังพอเริ่มต้นหน่อยก็เอาแล้วว้าย ไม่รู้เมื่อไหร่เป็นปีๆแต่ยังไม่ทันจะทำเลยบอกเป็นปีๆแล้ว ทำไมอย่างนั้นล่ะ แม่ก็เลยว่าเอาทำไมคาดหมายล่ะแม่ก็ไม่รู้จะพูดไงแม่ก็อุปมาอุปไมยให้ฟัง ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ แล้วท่านไม่เป็น ที่ท่านจะเป็นเจ้าของบริษัทถ้าท่านไม่แน่จริงท่านไม่เป็นหรอก นี่พอเราทำไปท่านก็เห็นติว่าเอ้ยมันตั้งหน้าตั้งตาทำเอ้ยมันตั้งใจทำอุ้ยมันเอาใจใส่อุ้ยมันทำงานดีอุ้ยมันทำเรียบร้อยดี พัวสิบันทั้งเงินเดือนทั้งเงินรางทั้งเงินเดือนก็ให้เงินพิเศษก็ให้เงินรางวัลก็ให้โอ้ให้เพียบเลยก็คือว่าทำจะเกิดเร็วขึ้น ความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นหรือต้องทำก็ทำ ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่าคาดหมายท่านถึงสั่ง เพราะแม่อาจารย์ถึงที่สั่งว่าอย่าคาดหมาย อย่าคาดหมายนี่แปลว่าอย่าไปคาดการเวลานั่นเองค่ะ คำว่าอย่าคาดหมายอย่าไปคาดการเวลาอย่าไปกำหนดเวลา คือทำงานอย่างเดียวมีหน้าที่ทำงาน นี่แหละค่ะ ก็แม่เคยพูดนะ ออกจากโลกมา เข้าสู่ธรรมก็มาทำงานเหมือนกัน แต่ทำงานคราวนี้ทำงานช่วยเหลือจิต ทำงานหาธรรมใส่จิต ทำงานเพื่อเอาชนะธรรมชาติทำงานเพื่อช่วยเหลือจิตใจตัวเองทำงานเพื่อกำจัดอวิชชาทำงานเพื่อกำจัด กิเลสมารทำงานเพื่อกำจัด สิ่งอะไรที่มันเป็นฝ่ายธรรมชาตินะทำงานเพื่อล้างเพื่อชำระทำงานเหมือนกัน หันหลังให้ทางโลก ก็มาทำงาน จ้ะอยู่ทางโลกก็ทำงานทำไม่ได้อยู่ได้หย่อนก็ทำเพื่อร่างกายทำเพื่อทรัพย์ทำเพื่อชีวิตทำเพื่อฐานะทำเพื่อการเป็นอยู่ทำเพื่อศักดิ์ศรีทำเพื่อว่าฐานความเป็นมนุษย์แต่ไม่ได้อะไรเลยพอถึงเขาจบชีวิตลง ร่างกาย เสียหาย ขึ้นเมรุเข้าไปเผา ละลายคืนสู่ธาตุเดิมแต่จิตเปล่าเลยปิ้ง อยู่ครบบริบูรณ์เพียงแต่ไม่มีกายธาตุ เนี่ย เป็นไงรอเกิด ไม่มีทางเราที่จะไม่ได้เกิดเกิดทั้งนั้น จะไปเกิดที่ไหนมันอีกเรื่องนึง มันอยู่ที่ตอนมึงทำ นี่ร่างกายมนุษย์เป็นแบบนี้นะแม่ก็พูดอยู่นะลูกหลานไม่รู้ว่าไงเหมือนกันว่า ได้ยินบ่อยมากเลยเรื่องนี้ว่าโอ๊ย กรรมฐานแยก พิจารณากายแบบนี้ นานเหลือเกินช้าเหลือเกินไม่เอาหรอก เนี่ยค่ะแล้วแม่ก็เอา ก็แม่ถึงว่าเอ๊ะพ่อแม่เคยได้ยินพ่ออาจารย์พูดกันนะว่าถ้าเลือกแล้วอ่ะ เอากรรมฐานไหนก็ช่างระหว่างแยกกายแล้วก็ทำลายเผาแล้วระหว่างพิจารณามรณานุสติ กำหนดตายแต่ก็ลงสู่อนัตตาสองอย่างนี้ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเลือกแล้วถ้าครบทำไม่ครบ8 สัปดาห์อย่าเปลี่ยน ถ้าครบ8 สัปดาห์แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เปลี่ยนมาอันนี้ไปนี่เพราะมันไม่ถูกกับจริตอย่างนี้ค่ะบางคนเขาบอกว่าเขารังเกียจ เขาทำไม่ลง เขานึกภาพแล้วเขาสะอิดสะเอียนนึกภาพแล้วหวาดเสียว นึกภาพแล้วเสียวไปหมดมันอะไรมันกลัวมันขยาดไปหมด จ้ะเขาบอกอะไรวะ กำหนดนึกเฉยๆก็นึกขนาดนึกคิดนะเนี่ยไม่ได้ไปกรีดจริงๆ กำหนดนึกให้เห็นเราบอกให้นึกตอนนึกก็ให้เห็นภาพด้วยไม่ใช่นึกเฉยๆนะให้เห็นภาพ กรีดตรงไหนก็ให้เห็นลอกตรงไหนก็ให้เห็นถลกจนหนังออกเกลี้ยงก็ให้เห็นตัดแขนตัดขาแยกเนื้อแยกหนังก็ให้เห็นให้เห็นตลอดเนี่ยแม่ก็ยืนยันแล้วเขาก็เลยทำกันไม่ได้ เลยถ้า ให้เห็นให้เห็นจนกระทั่งก่อฟืนก่อไฟก็เขาทำให้เห็นอะ คิดก็จริงแต่ให้เห็นภาพ แล้วเขาเลยทำกันไม่ค่อยได้มันกรรมฐานนี้เลยไม่ค่อยมีคนทำแต่ถ้าทำแล้วมันจบละสิมันจบง่ายสิ ก็ถึงมารุ่นทำแบบนี้ ท่านไม่พอดีท่านไม่ได้ออกเป็นสำนักแล้วไม่ออกเป็นทางการ ไม่ได้ออกเป็นแบบ แบบ เป็นรับเป็นสัน เป็นสำนักคือว่าเอามาใช้เป็นวิชาปฏิบัตินะ มีแต่บอกกันภายใน นี่ละสิเรื่องของเรื่อง มันเป็นเรื่องของภายในละสิ นี่อย่าว่าแต่อื่นไกลเลยแม่ไม่โทษใครหรอกจ้ะแม่ไม่ว่าใครหรอกจ้ะหลวงพ่อที่มาจากประเทศนอกอ่ะ ที่ท่านมรณภาพ ไปแล้วที่มาอยู่กับองค์หลวงตา พระปัญญาพระปัญญานี่แหละมั้ง พระปัญญาภิกขุนี่แหละมั้งไม่แน่ใจที่เดี๋ยวก่อนนึกไม่ออกที่ท่านเป็นคนต่างประเทศนะ ไม่นึกลืมชื่อท่านนึกชื่อท่านไม่ออก ท่านก็ยังนึกท่านก็ยังไม่เชื่อเรื่องกรรมฐานม้างกายเลย ขณะท่านอยู่กับหลวงตาที่นี่ จ้ะ หลวงตาอาจจะเล็งเห็นก็ได้ท่านอาจจะฟังหลวงตาไม่ออกก็ได้นี่ค่ะ พระต่างประเทศที่มาอยู่กับท่านที่ขออยู่ท่านไม่ให้อยู่ ท่านไม่ให้อยู่ท่านไม่รับแต่ท่านฉลาดท่านบอกว่าขออยู่ชั่วคราวก่อน พอชั่วคราวท่านเลยให้อยู่จ้ะ พอให้อยู่ ทีนี้ไม่ใช่ชั่วคราวแล้วตายอยู่กับท่านเลย เดี๋ยวแม่ลืมชื่อท่านนึกไม่ออกแต่เป็นพระฝรั่ง จ้ะ ท่านก็ไม่เชื่อเรื่องม้ากายสาเหตุที่แม่เรียกมาหนูมาก็ตามหาที่แม่รื้อฟื้นให้ฟังเนี่ย ท่านก็ไม่เชื่อเรื่องม้ากาย พอพูดถึงเรื่องม้ากาย ท่านพูดคำไหนรู้ไหมแม่จำใส่หูจนทุกวันนี้เลยว่าอ๋อ กามาฐานคุณแม่จานเด <laughs> เนี่ยคุณท่านพูดไทยไม่ชัดเนาะท่านเป็นฝรั่ง อ่ะกามาฐานคุณแม่จานเด <laughs> นะท่านบอกท่านรู้ด้วยว่าคุณแม่จันดีสอนอันม้ากายแต่ทำไมท่านไม่ม้ากายอ่ะวันนี้ทั้งหลวงตาก็สอนอ่ะ อ๋อกามาฐานคุณแม่จานเดบะ <laughs> ท่านชื่ออะไรไม่นึกออกหรอกวันหลังนึกออกก็บอก นั่นแหละก็เป็นว่าเท่านั้นคนอื่นไม่เชื่อ ก็ไม่ผิดหรอก ก็มันยากอ่ะทีนี้จะทำอย่างอื่นมันช้าแล้วสิลูก มันช้าแม่ถึงได้ให้ทำ เอาถ้าไม่ชอบไม่กล้าทำบาดเสียว ก็ทำตายเนี่ย ก็มันก็แบบเดียวกัน แต่ทำให้ถึงอนัตตานะเนี่ย ตายลมไป ธาตุลมไปธาตุไฟไปธาตุน้ำไหลธาตุดินเปื่อยธาตุกระดูกที่เป็นธาตุดินแข็งก็ค่อยๆผุพังย่อยสลายละลายเกลี้ยง เนี่ยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แรงกาหมากินอ่ะก็กำหนดขึ้นมาใหม่ธาตุลมไปธาตุลมไฟก็ว่าไปอย่างเก่ากำหนดให้เห็นธาตุลมดับธาตุไฟดับธาตุน้ำไหลเอาตะวันทั้งเก้าก็เหมือนเดิมเอาทำไมม้างกายก็เอาแบบนี้สิ ก็มีอย่างนี้ให้อีกด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะ แล้วก็ธาตุดินก็ค่อยๆเปื่อยค่อยๆขึ้นอืดขึ้นพองก็สลายละลายแล้วธาตุดินส่วนที่แข็งที่สุดก็คือกระดูกเดี๋ยวมันก็ผุพองมันกาลเวลาไม่มีทางอะไรที่จะทนกับกาลเวลาได้ไม่ ก็ให้สองอันนี้แหละค่ะถ้าเผื่ออยากให้ลูกหลานชาวปฏิบัติ ที่แม่ได้มา ได้รับใช้ ได้ถวายงานพุทธเจ้าแล้วแม่ก็อยากให้ลูกหลานอยากให้ชาวปฏิบัติ สู้หน่อยนะเอาหน่อยนะลองหน่อยนะถึงเป็นผู้หญิงบอกก็เอาเถอะนะเสียเวลามันเห็นบางคนโอ้ปฏิบัติมา10 กว่าปีแล้วยังไม่ไปไหนเลยไม่มีอะไรก้าวหน้าเลยเพราะว่าเขาก็ทำแบบกันแบบที่สอนกันดูกายดูกายดูกายดูจิตดูจิตดูกายดูอารมณ์ดูลมดูลมอยู่กับลมอยู่กับธรรมชาติอยู่กับพุทโธเขาก็สอนดีอยู่นะแต่มันไม่มีอุบายอ่ะไม่มีอุบายอ่ะ เมื่อกี้แม่ยังเจออยู่คลิป โทรศัพท์ออกมาเนี่ย เลื่อนไปเจออยู่แม่ก็จำไม่ได้ว่าใครหรอกเขาบอกแบบนี้แหละค่ะให้อยู่กับพุทโธ แล้วก็ออกจากพุทโธให้อยู่กับลมให้สตามให้สติอยู่กับลมตามอยู่กับลมแล้วอยู่กับลมได้มากเท่าไหร่เราก็เท่ากับเราว่ามันก็มีความก้าวหน้าเข้าไป ละเอียดละเอียดไปมันก็มีความปล่อยวางได้มากที่สุดที่สุดมันขึ้นอยู่ว่าเราอยู่กับลมได้ระดับไหน เน้นเรื่องดูอยู่กับลมไปนี่จ้ะแล้วถ้าเผื่อถอนออกจากลมก็อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จิตก็จะถอนออกจากความอุปทานความยึดมั่นจิตก็จะสงบจิตก็จะเข้าลึกจิตก็จะมีเกิดปัญญา เขาสอนอย่างนี้จริงๆฟังมากับหูเลยค่ะก็สาธุเราแต่นี้เอ๊ะทำไมลุ้นอยู่ทำไมเขาไม่เดินเขาไม่บอกปัญญาจะเกิดปัญญาจะเกิดแล้วปัญญาจะเกิดปัญญาจะเกิดแต่ทำไมไม่บอกให้สร้างปัญญาปัญญาเกิดเองได้ด้วยเหรอ ปัญญามันต้องสร้างไอ้ที่ทำวิปัสสนาที่เราแยกกายแยกมรณสตินั่นคือเดินปัญญาแล้วดูแล้วเดี๋ยวปัญญาจะเกิดเข้าให้ถึงลมเข้าให้ถึงลมอยู่กับสติอยู่ให้ถึงลมเข้าไปให้ลึกๆอยู่กับลมให้ลึกๆเดี๋ยวออกจากลมก็อยู่กับพุทโธพุทโธแล้วก็เสร็จแล้วก็ปัญญามันจะเกิดไม่ต้องกลัวปัญญาเกิดแน่นอนปัญญาเกิดแน่นอนที่ปัญญาเกิดต้องเกิดต้องเกิดอยู่ให้ถึงไปให้ได้ แม่จำได้ขนาดนั้นเลย เน้นเท่าไหร่เขาก็ไม่ออกมาว่า ปัญญาเกิด เอง พูดเหมือนปัญญาต้องเกิดขึ้นมาเองปัญญาเกิดเองไม่ได้ ต้องตั้งสติเดินปัญญาทำวิปัสสนานึกคิด ปัญญานั่นเป็นชื่อนะ จะว่าอะไรเป็นปัญญานะเป็นชื่อ แต่นึกคิดแบบนี้นึกคิดว่านี่ ร่างกาย ลมดับนะนี่ถ้าจะมรณสติ ถ้าน้ำไหลออกจากทวารทั้งเก้านะ ถ้าดิน มันก็ขึ้นอืดขึ้นเน่านะเพราะว่าธาตุไฟมันแยกไปแล้วธาตุลมก็แยกไปแล้วธาตุน้ำก็ไหลออกจากทวารทั้งเก้าแล้วก็เหลือแต่ธาตุดินที่มันเนี่ยที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังเนาะมันก็ขึ้นอืดขึ้นเน่าขึ้นพองมันทนไม่ได้อยู่แล้วมันต้องเน่านี่เอ้าแล้วมันนึกคิดนึกนี่คือนี่เรียกว่าปัญญา นึกคิดก็จริงแต่มันคือปัญญาแต่เราก็ ถึงอนัตตาแบบนี้ ธาตุที่ว่ามันก็ละลายลงสู่ดินนะแล้วก็ ขี้กระดูกก็ละลายกลายเป็นผุยผงกลายเป็นดินมันก็เลยถึงอนัตตาเท่ากับเราเดินปัญญาเอ๊ะทำไมไม่ว่าปัญญาจะเกิดปัญญาจะเกิดเอ้าทำไมไม่บอกวิธีให้ เรื่องของปัญญาปัญญาเกิดเองไม่ได้ มันจะตรัสรู้นู่นรู้นี่เองไม่ได้จิตจะบอกปัญญา จิตตรัสรู้ไม่ได้ ลมก็ตรัสรู้ไม่ได้อ่ะ แล้วก็ปัญญาเองสติเองก็ตรัสรู้ไม่ได้ต้องอธิบาย คลี่คลายหลักของอุบายมันเอาพูดขนาดนี้เรียกว่าหลักของอุบายที่พ่อแม่อาจารย์ท่านเจอมันเป็นอุบายมันเป็นหลัก แล้วท่านเลยเรียกปัญญาแบบนี้จ้ะเราให้เกิดเองไม่ได้อยู่กับสมาธิอยู่กับลมให้ปัญญาเกิดเองให้ปล่อยวางเองให้วางอุปทานเองให้ผ่านกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลายทั้งปวงมันจะวางไปเองเพราะปัญญามันเกิด มันไม่ใช่อย่างนั้นปัญญาจะเกิดก็ต้องทำอย่างที่ว่านี่ค่ะทำกำหนดเนี่ยแม่ว่าแม่ก็ลุ้นอยู่จ้ะ เพราะว่าไปกับฟังนะไม่ใช่ไม่ฟังแล้วก็ ว่าเดี๋ยวจะว่าตัวเองมึงเก่งนักเหรอเอา ก็ปัญญาพ่อแม่อาจารย์เขาก็พูดนี่ว่าปัญญาต้องทำไม่ใช่ปัญญาจะเกิดขึ้นมาระหว่างเราอยู่กับสมาธิสมาธิจะเกิดเป็นปัญญาไม่ได้ต้องถอนจากสมาธิแล้วมาทำเนี่ยกำหนดถึงเรียกว่าปัญญาเรียกว่าวิปัสสนาเรียกว่าทำงานเรียกว่าดำเนินเรียกว่าเดิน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 งานเรียกว่าทำอนิจจังทุกขังอนัตตามันเรียกตั้งหลายอย่างนี่นะ นี่นะ เป็นเช่นนั้นนี่แหละ แม่ได้ยินพวกหนูทวงคนเขาทวงมาแล้วเราแบบนี้ช้าเป็นปีๆก็ไม่เห็นได้อะไร พ่อแม่ผมไม่ว่าไงเหมือนกันแหละ จ้ะโอ้ บางครั้งก็เพลียมากแต่ว่า คือว่าไม่รู้จะบอกว่ายังไงเขาทำไมไม่นั่นน่ะทำไมไม่ เขาเรียกอะไรนะ ทดลองหน่อยนะให้โอกาสหน่อยสิ ให้โอกาสกรรมฐานแบบนี้มั่งหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ กรรมฐานอันนั้นก็ให้มาเยอะมากมายแล้ว ก็ให้อันนี้หน่อยไม่ได้เหรออย่างเงี้ย แล้วแต่หนูจะเอาไปถ่ายทอดหรอ